สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสลัดซิ่งคือเก่าครับผม มื้อนี้มาอยู่กับหน้างานใหม่ครับผม กับเจ้านิวฮอลแลนด์ครับ 50 แรงม้า ลงพันสามหมางป่าคือเก่าครับ โอแรงหมางไม่ได้หลายเติบนะครับ เต็ม งานเหมาคือเก่าครับ 12,000 ครับผม เจ้านิวฮอลแลนด์เนาะเหมามาครับ ลมป่า ก็บ่ถือว่าหนาแฮง ก็บ่ถือว่าบางแฮงครับ พอดีเฮ็ด รอลุ้นกันครับว่าจะคุ้มหรือว่าจะหลุบครับ กับงานเหมาของเจ้านิวฮอลแลนด์ครับ 50 แรงม้าของเขาครับ โตแรงประจำทีมงาน ส.โศกปางครับ ดันต้นไม้โหดๆ ครับ ลีลาท่าทาง การเอาไม้ออกของเจ้านิวฮอลแลนด์ครับ ได้การครับ ได้การแนวนี้ ได้การขนาด แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 56 ครับ 56 แรง ของเจ้านิวฮอลแลนด์ครับ เบิ่งครับผม ได้การครับ ได้การ เจ้านิว หน้างานนี่ของเจ้านิวฮอลแลนด์ครับผม คิดว่าจะอยู่ประมาณ 2 มื้อครับ โดยประมาณ แล้วก็มีงานอีกครับ ลากไม้ไปถิ่มเรียบร้อยครับผม ไม้ต้นน้อยครับ งานต่อไปก็สิถมสาข้างบนพุ้นนะครับผม คิดว่าน่าจะได้ครับงานนั้น ฝากติดตามด้วยครับผม เจ้านิวฮอลแลนด์เฮา เจ้า MU57 ก็เก็บงานตัวพุ้นครับ บ่ทันแล้วครับ ตีป่าเรียบเตียนครับ เจ้านิวฮอลแลนด์เฮา เริ่มทำการแสดงเป็นที่เรียบร้อย ดันเข้าไป ได้การขนาด ต้นไม้น้อยนี่บ่คิดย้านว่าซั่น จัดอย่างเดียว เฮ็ดขึ้น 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 <laughs> คักขนาดครับ นิวฮอลแลนด์เฮา ถึงไหนถึงกัน เฮ็ดแบบถึงเถียดไปเลย ถืกใจเจ้าของที่ บ่มีคำว่าหลุบกับเงินที่จ่ายมาครับ เฮ็ดให้คุ้มค่าเป็นที่เรียบร้อย มีปัญหาอะไรหรือเปล่า โอ้ เคลียร์รถจักหน่อย นะครับผม อยู่กับหน้างานที่สอง สำหรับคลิปนี้ก็คือสิฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม เอาไว้พบกันคลิปหน้าครับ แล้วคลิปนี้ขอขอบคุณครับ